ช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้างชีวิตไหนอัปเดตหน่อยเพราะไม่ค่อยได้เจอเลย
ก็ถามไปแล้วมีแฟนหรือเปล่าง่ายๆ
เออ ไม่เอาตรงๆเลยนะกล้องอะฝากแผนไปทีหน้าอย่างเงี้ยอะชีวิตเราเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
มัน เหมือนอยากรู้ชาวบ้านไงฟ้า
เอ
ชาวบ้าน
มีตา
อชาวบ้าน
หนึ่ง
ฟ้ามีตา
หนึ่ง
ชาวบ้านหนึ่ง
อ่ะจริงๆเรามีเออเรามีแฟน
เออฟามิตา
เออ
ไหม
ไม่มีไม่มีใครจีบเลยจริงๆ
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่เออ
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง ถ้ามีบอกอยู่แล้วเรามันตัวเปิดเผยอยู่แล้วแก
เออเออเออทำไมอ่ะทำไมมัน
เรา เออนั่นสิอยากถามเหมือนกันว่าทำไม
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
ไม่นี่เรื่องจริงนะ อยากถามเหมือนกันว่าทำไมแบบว่าทำไมหน้าเราดุไปเสียงเรามันใหญ่หรือว่า เราดูไม่ใช่หญิงแท้อะไรทักมาถามได้เดี๋ยวตอบ
อ่ะทำไมเราถึงติดใจคำว่าไม่ใช่หญิงแท้
ก็ทุกวันนี้มีคนมาเม้นไอจีล่าสุดเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วต้องรีบลบ เพิ่งรู้ว่าพี่เขาเป็นผู้หญิง
เอา
อุ้ย
เลยสบายใจสุดๆสุดๆ
เออจริงเหรอเราตกใจมากพอเม้นต์มาเรา
จริงๆไม่ตกใจเพราะว่าเราก็คือเอาจริงๆเราก็ลูกสาวกระเทยเรารู้ตัวเราอยู่กับกระเทยมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าเราอยู่กับสาวสองมาตั้งแต่เด็กเดี๋ยวจะดราม่าไปอีก
เออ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  เออ กันเองกันเองกันเอง
เออเราเป็นกันเอง
เออ
แล้วก็แบบว่ามันก็จะมีจริตจักร้านของความอยู่อะไรอย่างเงี้ยคนมันก็จะแบบบางทีที่เขาไม่ได้ตามเราตั้งแต่เข้าวงการอะ
เออ
เขาไม่เห็นเราบางคลิปอะมันก็เหมือนเราก็ต้องยอมรับไง
เออ อ่าแล้วยิ่งแบบว่า cover แต่งนู่นแต่งนี่ไปอีก
ใช่นี่เดี๋ยวมีอีกนะ
อ๋อ
ห่างหายไปนานเดี๋ยวกลับมาแล้วเพราะว่าถ่ายละครเพิ่งปิดไป
เออเออแล้วพอทักนี้แล้วมันเสีย self มาด้วยความที่เราก็สวยเซ็กซี่เป็น the face นะเราพร้อมนะมีทุกอย่าง
แรกๆอะเสียแต่หลังๆมามันก็เหมือนแบบเออมันก็จะมีแฟนคลับเข้าไปตอบให้ว่าเธอพี่เขาเป็นหญิงแท้อะไรอย่างเงี้ย
เออเขาเป็นหญิงแท้มานานแล้ว
ใช่ก็มันจะมีใช่ <laughs> จบนี่เราจะเป็นหญิงแท้เพราะ
เออ เอาพอนี้แล้วยิ่งมาเป็นผู้หญิงเนี่ยรู้เลยเออจริงๆพอตอนแรกๆที่มันเสีย
NPS ถูกต้อง
self มันรู้สึกอย่างว่ามาถามตัวเองไหมว่าหรือว่าเสียงฉันหรือว่า
ตอนแรกอะช่วงนั้นอะจำได้เลยว่ามันเป็นช่วงเหมือนประกวดเสร็จใหม่ๆตอนสมัยแบบ5 ปี5 ปีที่แล้วแล้วก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยหรือว่าเวลาเราไปไหนเราต้องพูดเสียงแบบว่าแบบนี้วะอะไรอย่างเงี้ยให้
อ่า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 
แอบเสียงอ่ะ
คนรู้เออให้คนรู้ว่าเราก็เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเสียงมันทุ้มๆไปมันจะดูแบบว่า
เออเสียงมันคงแบบใหญ่จริงๆเพราะว่าผู้หญิงบางคนน่ะเสียงคือแบบว่าไอ้ไม่เพราะว่าสาวสองบางคนเสียงคือแบบฮะพี่จีน่าคะอย่างเงี้ย
อ่า อ่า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 
แล้วเรามันก็คือนึกออกไหม
เพราะเราไม่ได้กดลงมาเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาจะกด
เออใช่แล้วว่าทุกวันนี้ก็คือเวลาแบบว่าอยู่ในรายการไหนบางรายการถ้าเห็นจีน่าแบบดูแอบแอบไม่ต้องสงสัยเพราะว่าอยากทำตัวเป็นชะนี
อ่าอ่าแล้ว
ให้มันเหมือนหน่อย
จริงๆมันมีพอมันกดแล้วมันเหนื่อยไหมกับการที่ต้อง project เสียง
จะเหลือหรอกลับบ้านเหมือนออกกำลังกายมาทั้งวันนะ
เออเออเออแล้วพอคนเข้าใจผิดนี้เราอยากจะบอกอะไรเขาไหมว่า
เออ จริงๆก็ไม่อยากบอกคนที่เข้าใจผิดอยากบอกผู้ชาย ว่าฉันเป็นผู้หญิงแท้เท่านี้เลยเจาะจง
อ่าต้องระบุ
เราเจาะจงเรามองแค่ข้างหน้าเลยเราไม่สนใจว่าเออแฟนคลับจะเข้าใจเราผิดไม่เป็นไรตรงนั้นเราไม่ซีเรียสเพราะว่ามันไม่ได้เป็นผลอะไรกับในชีวิตเราแต่ผลคือผู้ชายเข้าใจผิด
อ่า อ่าอ่า อ่า ไม่ได้ช่วยเราขับเคลื่อน อ่า
อันเนี้ยเราบอกก่อนว่าเราหญิงแท้ค่ะ
ถ้าในแง่แฟนคลับเข้าใจผิดเราเข้าใจได้แต่แฟนผู้ชายเข้าใจผิดคือยังไงเพราะเราก็
ไม่ได้เราต้องแก้เลย
เรามีชื่อเสียงนะเราก็คือจีน่านะ
เรามีชื่อเสียงใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือรู้แล้วว่าที่แห้งจนถึงทุกวันเนี้ยเป็นปีเนี่ย
อ่า
เพราะสิ่งนี้
อ่า อะไรที่มันมาการันตีว่าผู้ชายเขาเข้าใจผิดว่า
ก็มันมีคนเคยแบบว่าเหมือนเพื่อนของเพื่อนชอบเอออีกนิดนึงจะวางบนนมแล้วแม่
เอาวางได้เหรอไม่แจ้งอ่ะไม่แจ้งอ่ะไม่แจ้งอ่ะ
อ่ะ วางเลย วางเลย
จะได้รู้ไหมว่าเราหญิงแท้
อ๋อโอเค
เออ อะยังไงยังไง
เออแบบว่ามันมีแบบว่าเพื่อนของเพื่อนที่เคยจะแบบว่าชอบเราจีบเราอะไรอย่างเงี้ย เออเขามาถามเพื่อนเราว่า
เริ่มดิวเริ่มดิว
แบบหญิงแท้100%ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมีมันมีนะมันมีคนที่ไม่รู้มันมีจริงๆ
อืมอืม อืมอืมอืม
เออเขาไม่ได้แกล้งอ่ะ
อ่ะแล้วพออย่างนั้นเราบอกเขาว่ายังไงพอเขามาถามเราว่าเพราะ
เรามันก็ไม่ต้องถึงเราหรอกแต่เพื่อนคือแก้แพ้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆส่วนมากถ้าผู้ชายมาจีบก็ต้องถามว่าเธอโสดไหม
เออเขาคงไม่มั่นใจแต่คนนั้นก็ไม่ได้มาจีบเรานะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็คือปัดตกเลย
ถ้าปกติทั่วไป เพราะว่าเขาก็เริ่มไม่ดูไม่ออกแล้ว
เขาเริ่มระแคะระคายเราถ้าเขามารู้จริงๆว่าเราไม่ใช่หญิงแท้ล่ะ
อ่ะ เออ
เอาไปกันใหญ่แล้วทีนี้
เดี๋ยวตอนจบพี่ขอโชว์บัตรประชาชนนิดนึง
ได้ค่ะ
ติดชื่อ
ว่าจะเป็นนาหรือนา
นาย
นางนายอ๋อก็คือขับเคลื่อน
นาย
LGBT ด้วยตรงนี้
อยู่แล้วพัดด้วย
เออคิดว่าตรงนี้มันก็มีส่วนกับการที่ผู้ชายตัดสินใจว่าไม่กล้าเข้ามาหรือว่า
หนึ่งเลยนะคิดว่าแบบคือในไอจีเราอะถ้าเขาไม่ได้สัมผัสไม่เคยคุยกับเราเขาจะไม่รู้ว่าเราจริงๆก็คือเป็นคนแบบฟุ้งฟุ้งเพ้อเพ้อความจริงในไอจีมันดูเป็นคนรุนแรงไง
อ่ะ
เขาก็ผู้ชายส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะไม่มีใครอยากมาเล่นกับไฟกับเราหรอ
ฉันไม่ใช่ไฟ
อืมแต่ในไอจีแล้วก็คือลุกไหม้
นะ
ฉันเป็นน้ำน้ำมัน
หมดนะ อ๋อพร้อมกระตุ้นให้ไฟมันขึ้นมาเหรอเออ
เดี๋ยวนะสัมภาษณ์มาทั้งหมดเนี่ยได้อะไรรู้ไหม
ได้ประเด็นแรกเลยเมื่อกี้ไงที่บอกว่าเข้าใจผิดว่าเป็นกระเทย
อ๋อโอเค โอเคจบ
เออ
จบ
แล้ว
แล้วสเปคเราอะเป็นแบบไหน
ก็ยังเหมือนเดิมตี
สูงฉันจำได้
ตีเขาสูง
นี่นี่นี่
จับมือจับมือ
นี่ชื่อตีได้ปะ
ไม่ฉันจำได้นางชอบ
บางทีฉันก็เลือก
ไม่บางทีก็ไม่ต้องพูดทุกอย่างเราเป็นดาราเรา
อ๋อโอเค อ๋ออ๋อ
พูดที่มันตัดได้เออชอบตีขาวสูงเขาชอบเขาสูงเออแล้วณวันนี้มันมีเข้ามาตั้งแต่วันที่เรา
ใช่นี่ไงจำได้ เออ
status เราโสดหมายถึง
อ๋อหมายถึง
แต่มันก็มีเข้ามาแล้วนี่แล้วมันก็ไป
ใช่ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมีแล้วมีเข้ามาแล้วแต่ก็แบบว่าเออได้ผ่านไปอะไรเงี้ยเพราะเราอ่ะเหมือนเรามีแบบข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าถ้าสมมติเขาได้สักสามในห้า
เออ
มันก็คงจะแบบว่าไปกันได้ยาวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืมอืมอืม
คือเราไม่จำเป็นต้องลดสเปคหรือลดแบบอะไรที่เราคิดไว้อะเพื่อที่จะรีบมีแฟนอะเออ
อืม อืม อืมแต่หลายคนมองว่าเราโสดเราก็ยิ่งสวยขึ้น เราดูหน้าตาสดใสนะ
เออ ได้ไปคิดวิเคราะห์มาแล้ว
ว่า
คิดวิเคราะห์แยกแยะมาแล้วว่า
เหมือนคนทำกันบ้านนะ
ใช่ การที่คนที่โสดแล้วสวยขึ้นเพราะว่าเขาอะ หัวสมองมันไม่มันโฟกัสแค่ตัวเอง
อ่าอ่า
แล้วเราก็จะแบบว่าเฮ้ยคนนั้นสวยจังเรามีเวลาได้มองได้นู่นนี่นั่นได้ดูแลตัวเอง
อ๋อ ได้คุยกับตัวเองได้
ใช่เอาจริงนะตอนที่ไม่โสดอะก็คือแทบจะไม่ดูแลตัวเองเลยก็คือเสื้อยืดกางเกงยีน
อ่า อ่า
พอโสดปุ๊บเท่านั้นแหละเออวันว่างก็ยังจะแต่งตัวออกไปถ่ายรูปแพ้แว่นหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแสดงว่าตอนไม่โสดมันก็คือคิดถึงเรื่องของอีกคนหนึ่งหมายถึงคู่เรา
ก็ถ้าไม่ได้ทำงานก็คือเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมแต่ณวันนี้ก็คือพร้อมที่จะเริ่มต้น
ก็พร้อมแต่ก็เออ คือพอมันแตะเลข3แล้วมันก็เหมือนแบบว่ามันไม่รีบอะ ถ้าสมมติว่าเข้ามาแล้วฉับฉวยก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบยินดีไม่สะดวกอะ
อ่ะไม่งั้นจะถามจริงๆขึ้นเลขสามปุ๊บไม่มีความกังวลไหม
ใช่แค่รู้สึกว่าคนแฟนคนที่
คนต่อไป
คนต่อไปอะจะต้องเป็นแบบว่า ก็แบบอยากให้มันเป็นคนสุดท้ายของชีวิตอะเออ
ก็ต้องสกรีนมากขึ้น
จีน่า
เออใช
จีน่าคิดว่าเวลามันมีส่วนสำคัญไหมกับการที่เราจะศึกษาดูใจกับคนคนหนึ่ง
่ จริงๆอะ จีน่าว่า จากที่เห็นมานะทั้งชีวิตนะ บางทีอะเดือนหนึ่งอะเขาก็แต่งงานกันแล้วบางทีรอไป6 เดือน6 ปีแต่งงานมันแล้วแต่ว่ามันคลิกกันแค่ไหนเผลอๆเราเจอกัน 2 วันเราอยากจะอยู่กันไปด้วยกันตลอดชีวิตก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อืม
อุ้ยเออ
อืมมีอะไร
เนี่ยดูสิดาราท่านนั้นน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ก็ถึงได้โสดด้วยกันไง
เออ มันเขามีแล้วไม่ใช่เหรอ
มัน ไม่โสด
เขามีแล้ว
โอ้
อยาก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 กินน้ำแข็งฟรีไหม
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวดีของแฟนเพื่อนให้
ทำไม
เอา
อืม
อยากเป็นเอลซ่า อุ้ยขิงกันแล้ว
อืม
มีหน้าเหรอ
เพื่อนแฟนอะเมื่อไหร่จะมา
มีหน้าทำไมมันเงียบจังเลยเมื่อกี้ถามแล้วอืมเออ
เอออุ้ยแฟนเขาดีแฟนเขาดีดีใจที่เพื่อนได้ดี
อืม
แต่เขาก็ได้แฟนแต่เขาได้แฟนดีทุกคนเลยนะ
เหลือกูละ ค่ะ
เออ
ไม่ได้ประโยคนี้ไม่ได้ถ้าได้แฟน
ข้ามข้ามข้าม
ไม่ได้เปลี่ยน
หยุดหยุดพอสัมภาษณ์เรื่องเราเดี๋ยว
อ่ะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
นะ
MUT
น้ำตาล
เออ
ทำไมคะ
เห็นบอกว่าถ้าครบ10รอบจะส่งเพื่อนเข้าประกวดเหมือนแกนตอนนั้น
อ๋อ คือตอนนั้นน่ะ เหมือนน้ำตาลแบบพูดเขาไลฟ์กันอยู่แล้วเรานั่งอยู่ข้างๆ แล้วเหมือนคนให้ประกวดแล้วน้ำตาลก็ถามมาประกวดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าสร้างครบหนึ่งด้อมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะประกวด นี่ก็เลยแบบถ้าหนึ่งด้อม มันต้องแบบมันแป๊บเดียวเองนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเวลาเต็มตัวเต็มใจนะอะไรเงี้ยนี่ก็เลยหันไปบอกว่า10ด้อมเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมานั่งแบบว่าเหมือนเรามานั่งดู
เออเออ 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 วิเคราะห์แยกแยะ
จริงๆอ่ะ เขาก็อยากจะประกวดเข้าใจปะคือหมายถึงว่ามันเป็นทางของเขา มันไม่ใช่ทางของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มันเป็นทางของเขาเขาก็ชอบเขาชอบที่จะแบบว่าใส่ชุดว่ายน้ำแล้วหมุนอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเขาอยู่แล้วแล้วเขาชอบ
อ่า มันก็มีหลายชุดนะตั้งนอกจากชุดว่ายน้ำอะ
<laughs> แบบเขาชอบอะไรแบบเนี้ยเกี่ยวกับวงการนางงามอยู่แล้วคือน้ำตาลถ้าเห็นนะเขาจะดูทุกเวทีคือเขาชอบมากเราก็ไม่ได้อยากจะสนับสนุนอะไรเงี้ยก็เออบอกไปว่าเออสิพอมานั่งคิดดูเฮ้ยไหนจะสัญญาอีกไหนจะแบบหลายๆอย่างอีกอะไรอย่างเงี้ยเออก็ที่เขาพูดไว้ก็ตามนั้นเลย
อืมอืมอืม เออ เออแล้วรู้สึกไงพอเขาพูดมาว่าเขาหยุดแล้วหมายถึงว่า
มันมีหลายอย่างคืออายุอานามมันขึ้นอยู่กับอายุอานามด้วยแม่นึกออกปะ
แค่เออ แต่สรีระเขายังได้อยู่
แต่เอามันได้ไหม
เออ
แล้วสรีระหนูไม่ได้หรอ
ก็จะแบบค่อยถามว่าเธอไม่ประกวดเองอะถ้าในเมื่อ
31
มันมีขยายเวลาค่ะขยายอายุนะ
เออ
เขาไปถึง31กันแล้วเหรอ
32ค่ะ
จริงมะเนี่ยเวทีไหน
ซูเปอร์
แล้วฉันจะได้จริงๆเหรอไปแล้วเดี๋ยวตุ๊บอ่ะ
เนี่ยไปกลัวเราสวย
จริงเหรอ
เออ
เอาตรงๆชอบนางงามมากดูนางงามทุกเวทีดูตลอดทุกการประกวดคือแบบว่า on time เลยแต่ว่า รู้สึกว่าตัวเองจริตอ่ะไม่ได้แบบว่ายิ้มตลอดเวลาอย่างเงี้ยไม่เออไม่น่ารอด
เออ เราขายสวยหรือขายขำถ้าต้องเป็นนางงามอ่ะ
จริงๆอ่ะเป็นคนสวยแต่ชีวิตดันติดตลก
อืม อันนี้
หยุดขำค่ะ
จริงๆจริงๆทุกคนต้องพูดแล้วทุกคนก็เงียบเลยอย่าเงียบสิมันเป็นเออ
เออเขินแล้วเนี่ย
เออ
ทีหลังอย่าสัมภาษณ์แถวนี้นะ
แต่เราก็เท้าได้เราก็ดูได้แต่จริงๆเพราะว่าหลายคนก็แบบจาก The Face ไปประกวดนางงามกันเยอะ
เออใช่ใช่ใช
เราคิดว่าจะเบน่เข็มไปตรงนั้นมัน
จริงๆอ่ะแอบมีตอนทุกครั้งที่เวลามีเวทีที่กำลังจะสมัครประกวดเงี้ยไม่ว่าจะแบบเล็กใหญ่อ่ะก็จะโทรไปถามแบบว่าพวกน้องๆใน
ช่วง อืมอืม
The Face ว่าอยากประกวดไหมเดี๋ยวส่งคืออยากส่งมาก
อยากเป็นเจ๊ดันเหรอ
ใช่สุดๆเพราะรู้ว่าตัวเองอ่ะไปไม่ถึงแน่ๆคือติดอายุนี่คิดว่าการประกวดอ่ะมันจะต้องเป็นอายุที่เอาไปใช้งานต่อได้ซึ่งเราแต่เลข3แล้วก็ไม่น่าจะ
แล้วถ้า เพราะว่าเราติดตรงไหน อ่า อ่า
เป็นผลดีกับองค์กร
อ่าแต่เดี๋ยวนี้นางงามเขาต้องการความแปลกใหม่หมายถึงว่าต้องการ
เอ๊ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องการแบบว่าแบบใหม่ๆเพราะว่าเขาคงไม่มารักเด็กทุกคนแล้วหรือเรายังรักเด็ก
โอ๊ย
ไม่ใช่หมายถึงนางงาม เราไม่ร้อนตัว
เราจะลงสัมภาษณ์แล้วค่ะ
จีน่าเราอย่าร้อนตัวเราร้อนตัว เราไม่ได้ชี้นำพูดถึงนางงามอยู่ อันแรกผ่านไปแล้ว
อ๋อหมายถึงนางงามรักเด
เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องละเออ
็กก็ยัง ก็รักเด็กค่ะแต่ว่า
นางงามนะ
เออนางงามนางงามนางงามไม่ใช่ผู้ชาย
อ่า ไม่ได้พูดถึงผู้ชายเลยอ๋อเหรอรู้เหรออยู่มานานนะเราอ่ะ
พูดดูออกเลย ยืดแบบว่าก็ เออมันไม่ใช่ทางอ่ะที่ต้องใส่รองเท้าส้นสูงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมถึงชอบอยากจะผลักดัน
ชอบรู้สึก คือเคยคิดว่าครั้งหนึ่งเคยเกือบจะประกวดแล้วแต่ตอนนั้นก็เหมือนเราเพิ่งชนะ ออสเออใช่ชนะเวทีหนึ่งมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันกลัวไปประกวดแล้วถ้าไม่ได้ที่หนึ่งมันดูแบบ
The Face
นึกออกปะเราดูไม่เก่งอ่ะอะไรเงี้ยก็พักพอพักทีเนี้ยพักยาวเลยก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเดี๋ยวเราส่งแบบน้องๆถามทุกปีจริงๆนะโทรไปถามแบบเด็กๆใน
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
The Face หรือแบบว่านางงามหรือว่าพวกใครที่ดูสัดส่วนจะได้อย่างเงี้ยถามทุกปีแล้วก็เคยครั้งหนึ่งเคยเมื่อประมาณ2
อ่า
ปีที่แล้วเคยจะส่งคนหนึ่ง
อืม
แต่แบบว่าเหมือนสุดท้ายน้องเขาไม่พร้อมใจเขาไม่พร้อมก็เลยเบรกไป
เออ อ่ะจริงๆพอเรามองนะวันนี้ถ้าเราต้องไปพูดส่งเองอะเรามองการแข่งขันตรงนี้เพราะมันค่อนข้างที่จะเข้มข้น
เวลาใครจะไปประกวดแล้วโทรมาหาหรือคือเราอะได้รับการไป train ทุกปี
อ่าอ่า
แบบว่าเอ้ยจีน่ามาสอนน้องคนนี้หน่อยอะไรเงี้ยพอไปสอนก็จะบอกว่าเป็นตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าเวลาที่เราเป็นตัวเองอะมันจะมีเสน่ห์
อ่า
ถ้าสมมติเราไปแบบว่าเป็นใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ตัวเองอะ
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็คือไม่ใช่เราเสน่ห์มันจะไม่ออกมาอะไรเงี้ยก็จะบอกประมาณนี้ตลอดอะไรเงี้ย
อืม อืมแต่จริงๆคือคิดวางเป้าหมายว่าเราอยากทำจริง
อยากทำนี่เร็วๆนี้ก็จะเปิดแบบเออแบบเออเออเดี๋ยวเปิดแล้วค่อยพูด
อ่า เปิดอะไรพูดก่อนนิดนึงเป็น
ไม่ ไม่
ๆกู
โรงเรียนหรือว่าเป็น
ก็
พอดี
อะไร
ทางกราฟิกยังไม่เสร็จก็เลยไม่กล้าพูดเดี๋ยวรอเสร็จก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อ ก็คือมาแค่สอดเสือแต่สถาบันมาแค่สถาบันยังไม่มา
ใช่ยังไม่มาสถานแล้วเดี๋ยวรอ
เออเออ เออ
ให้เขาเสร็จก่อน
อ่ะ กลับมาเรื่องน้ำตาลกับเรื่องเธอพอเธอไม่ปุ๊บพี่ๆกระเทยก็รู้สึกว่าไม่ปลาบปลื้ม
ค่ะ ไม่พอไม่แบบเขาไม่พอใจอย่างเงี้ยจริงๆก็แบบว่า ขอโทษจริงๆที่แบบว่าตอนนั้นแบบว่า พูดโดยที่แบบว่าแบบอาจจะไม่ได้แบบว่าคิดแบบเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วใจเราคือพร้อมใจอยากไปแต่พอสักพักเหมือนจับมือกันแล้วก็
อืม ใจอยากไป
อายุล่ะ
เออ
แล้วสัญญาล่ะมันหลายอย่างมากจริงๆนะแบบมันไม่คือน้ำตาล
อ่ะ มันมีองค์ประกอบอื่นอีก
คือน้ำตาลเองเขาต้องมีงานที่จะต้องทำแล้วถ้าสมมติเขาต้องเสียเวลากับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเลยต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อจะทำสิ่งนั้นให้เต็มที่อ่ะ
อ่ะ
ถ้าเงินมันไม่เข้าก็เดือดร้อนเพราะเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวไงเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบ
เออเข้าใจก็คือเขามีอย่างอื่นที่ต้องทำอีก
ใช่มันต้องเลยมันหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่ใจอะอยากประกวด
แต่ยืนยันว่าวันนั้นที่เราคุยก็คือสองคนคือพร้อมใจไปแล้ว
จริงๆแล้วประกวดได้กูประกวดแล้ว31แล้วไง
เออแล้วถ้าคนบิวมากๆอ่ะจีน่าเอง
ก็ตอนที่ไลฟ์หลังจากวันนั้นน่ะแล้วคนก็แบบเดี๋ยวจะไปบอกมอสให้ว่าให้31นี่ก็แบบใจก็แบบเฮ้ยแล้วถ้าเขาบอกแล้วเราได้แล้วเราได้ไปเดินชุดว่ายน้ำวันนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกอย่างหนึ่งคือแล้วกูจะตอบคำถามได้ไหมวะ
โอ้
คือมันคุยเธอฉันเชื่อว่านางงามทุกคนก่อนที่จะไปประกวดเขาคิดอย่างนี้ที่ไม่กล้าไปไม่กล้าไปไม่กล้าไปเพราะว่าคำถาม
อ่า เออ
กลัวตอบแล้วแบบคนอย่างเงี้ยสมมติตอบเสร็จปุ๊บโอ้
แต่ซึ่งจีน่าไม่ได้คิดเมื่อกี้จีน่าอยากจะเดินชุดว่ายน้ำอย่างเดียวกับน้ำตาล
ใช่อยากเดินบนเวทีเพราะว่าทุกคนชอบมาเมนว่าแบบเฮ้ยเนี่ยถ้าพี่จีน่าเดินอยู่บนเวทีนี้นะต้องแซ่บแน่เลยเราก็คิดแค่ตรงนั้น
เออ อ่า
แต่พอความจริงแล้วเฮ้ยมันมี1 2 3 4วันเราไม่น่ารอด
เออแต่ในความฝันของเราอยากนอกจากเป็นนางแบบแล้วอยากเป็น
อยากใส่มงอยากย่ออย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ว่าไปประกวดเถอะ
เออไปเถอะ
ถ้าพร้อมทุกอย่างแล้วว่า
มันคำถามไม่ได้แน่ๆเลยอะเวลาใครมาถามใน IG นะคะจีน่าตอบตรงนี้เลยบอกว่าคือที่ไม่ไปประกวดเพราะกลัวคำถามแค่นั้นค่ะ
อ่าหรือไม่เราก็ต้องซ้อมเราโพสต์หนึ่งรูปใส่มงกุฎแล้วก็บอกว่าให้ทุกคนส่งคำถามเข้ามาเราก็ให้ตอบ
กลัวตอบไม่ได้ เคย
สุด
ถ้าไปย้อนดูใน IG อะทำเกี่ยวกับนางงามทุกปีคือใส่ชุดแบบว่าผมอลังทุกปี
react ตลอด
react ตลอดทุกอย่างคอนเทนต์มาตลอดแต่ว่าไม่กล้า
เวลาดูเราเคยซ้อมตอบไหมเวลาเขาถาม
อยู่แล้ว
ตอบได้ไหม
เคยอยู่กับน้ำตาลเราถามคำถามนี้นะเดี๋ยวทำเป็นตอบแล้วก็ยืนอย่างเงี้ยขอบคุณสำหรับคำถามค่ะมาหมด
เออถ้าย้อนกลับไปคิดว่าเป็นกระเทยกูก็เชื่อ
มาหมด เห็นปะ
ใช่ไหม
เราต้องลดจริตลงสักนิดนึงไหม
เออ
ได้ค่ะ
ได้ตรงนี้นะคะได้เสร็จแล้วโอเค
ได้ค่ะ
โอเคค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่ได้
ะ